และนี่ก็คือ ztec GaN Power Adapter หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้จะมีเทคโนโลยี GaN มีทั้งหมด สาม พอร์ตชาร์จนะครับ โดยจะแบ่งเป็น Type C สอง พอร์ต ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต จ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่หลากหลาย สำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับ ในส่วนของการทดสอบนะครับ ตัวนี้ผมลองเอาไปใช้งานกับสาย ztec สายตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วเข้าไปกดดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมจะมาทดสอบการจ่ายกำลังไฟด้วยตัว test ตัวนี้เลย อันนี้ใช้งานกับโน้ตบุ๊ก ASUS กำลังไฟที่มันจ่ายได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ คราวนี้ลองเสียบกับอุปกรณ์หูฟังทั่วไปนะ จะเห็นว่ามันจ่ายไฟมาไม่ได้จ่ายแบบจัดเต็มนะครับ อันนี้ผมลอง test กับโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบห้า ก็จ่ายไฟประมาณนี้เลยครับ และคำถามยอดฮิตของหัวชาร์จที่มีกำลังวัตต์เยอะเนี่ยก็คือเวลาใช้กับอุปกรณ์ อุปกรณ์จะพังไหม มันจะจ่ายไฟเยอะเกินหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยครับ ยุคนี้เนี่ยมันจะมีระบบปรับกำลังไฟตามอุปกรณ์ที่ชาร์จ ช่วยให้ถนอมแบตเตอรี่แล้วก็ถนอมอุปกรณ์ที่เราใช้ด้วย ใครที่จะเอาไปชาร์จอะไรก็แล้วแต่เลยนะ ตัวนี้มันคำนวณให้หมดเลย แล้วก็รองรับกำลังไฟที่ หนึ่งร้อย โวลต์ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เรียกได้ว่าใช้งานได้ครอบคลุมทั่วโลกเลยครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ